ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โชคลาภโคตรเด่นมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่ไปขอโชคขอลาภขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ใครที่กำลังรอโชครอลาภอยู่นะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ใครที่กำลังรอนะคะ สิ่งที่หลายๆคนรอเงินก้อนนะคะ สิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวัง มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อยากจะขัดโชคขัดลาภนะ ถ้าใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ถ้าใครจะเสี่ยงโชคระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียจะขัดโชคขัดลาภ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณแม่ของคุณเลขที่บ้าน แล้วก็อายุของคนตาย ที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีแดง สีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สาม เก้า สี่ ให้โชคนะคะ สาม เก้า สี่ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ